มาแต่เรนเดียร์กับ
ขับด้วย
ฮะ
เอ๊ะไม่ใช่คอเล่ากับไอ้นี่ไม่เหรอ
เดี๋ยวนะเรนเดียร์ใช่ไหม
เอ้ย
ขับด้วย
คอลอนกับไอ้นี่ดิไอ้ทาซิฟิไอ้ซิ
เออปาซิ
ทาซิฟิก้า
มาขอต้องก่อน
เออ
จาก
กูก่อน
ไอ้เหี้ยแบ็คเริ่มก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ก็ตอด
ลายลายลาย
อ๋อ ทำใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
เอาจริงนะถนัดเด็กที่มันพลังโจมตีเยอะๆแล้วเวฟแค่สี่ จริงอะ
เฮ้ย
ชอบอย่างนั้นมากกว่า
เกียร์ก็พลังโจมเอ้ยเมเดนก็เยอะ แต่ว่าตีได้6
เวฟ
wave เอง
เอาแค่สี่พอ ไม่ได้วีเราไม่ยุ่งหมายถึงดีอ่ะขอแค่สี่และเวฟมีแค่สี่
อ่าน ไม่เปลี่ยนรู้ไหม
ได้มาโคตรถูกเลย40 บาท
ได้แต่เขาถูก
เล
เปลี่ยนสาม
หลังๆอาร์ตนี้เขาไม่แพงอาร์ตหนึ่ง
ใช่
ไปแพงอาร์ตยืน
หาไม่ได้
ยูกิง่ายๆเห็นคนเขาลองแข่งกันอยู่อะ ในงานอะ
ไม่เอาอ่ะรางวัลมันไม่ได้ดีขนาด
ในงานแข่งอะโคตรจบโคตรเร็วเลย เอาจบเพลงครับอีกฝ่ายเริ่มก่อนยอมแพ้ครับ <laughs> นะฮะยูกิเป็นงั้นแหละ
อ่า
อ๋อดาวฟอลนึกว่าเป็นอาร์ชเดเวิร์ด
จั่ว
ทิ้งไปเลยทั้งชีวิตเลย
ทิ้งนี่ไปก่อน จั่วสอง
อืม
หนึ่งสอง ทิ้งมือหนึ่ง
วันนี้พวกแน่นไม่ขึ้นแล้ว
ผ่าน
เทิร์นจั่ว ทิ้งเกตหนึ่ง ไลท์
เห็นกดไทยใช้เขาเอ็มพักวีได้เหมือนกัน
สกิล เอามาเลส แล้วก็ เทคจั่ว แวนตี หมื่นใช่ไหมหมื่นหมื่นเลยไม่ใช่หมื่นดิ
ไม่แบบ
8,000เทคมันนี่เลียนี่หว่า
เข้า
อ๋อน้องอ้วน
ดอ
เออ
ตอกต้องเข้าคุ้มเลย
ตอบว่าเขาอะไร
เยอะเกินแล้ว
เอาไว้หลบคุกแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยชีวิตมึงนะ มาอะไรเงี้ย
หลบตมไปจ้ะ
8,000เนาะอุ้ยเข้ากูตีแม่งเลย8,000
รับ
ตีแหวน
15,000มิด
เพราะว่า
เออเข้า
ไม่มีทาน
จำหน้าไอ้หมีไว้มันขึ้นมือไปแล้วเป็นจั่ว
เขาไม่ใส่ไปเดียวหมี ไม่ใส่ไปเดียวคุกเขามีสักคมเนี่ย
ก็ตีเอาจากมือไปก่อน
ไม่มี
ทิ้งไปนี้กันไม่เอาไว้กาดละ ได้
ที่นั้นกลับไปแล้ว
ขอ กิวบัสหนึ่ง
คนหิว
ขอ
น้องอ้วน
อ้วนอีอ้วน
อีอ้วน
ตัวอย่าง
ฮะจั่วด้วย อะไรนี่ดีก่อน
อะไร
18
นี่ใช่ไหม ไม่ทำไมเนาะ
ไปบน
เอาไว้ว่ากูขาดเลย
จ้า
แวนเขาตีนะ
ตีสกิลเมื่ออยู่ในนี้โจมตี
ยกขึ้นไปยกหนึ่งใบขึ้นมือ
เข้าเลยชี้มาไปหิวก็ได้นั่นแหละ
เออโดน
หนึ่ง แม็ก
โอเค
กระโดเยอะเกินเยอะเกิน
เยอะ
เยอะเกิน Magnolia
ไปเลย
แม่มันตั้งพวก5,000เลย
ฮะ
ตอนนี้ตี10ผ่าน
อีโ
ทีนี้พอ
บอ่ะมึงใบเดียวได้เลยไม่ติดละไม่เทคมันลง
ตีไหม จะลงอ่ะ
อืม
แต่เทพบวก5,000ได้ ตีไว้
มา
3พีจี กวาง
ฟอนต์
เงียบ
เงียบอะหลังมีอะ
23ก็ตีก็ได้
อืม
ทอด
กันเว็บหนัก
ทอด
เป็นจั่ว
นี่เช็ค
พี่
นี่เช็คบอกมาสองตานะ
อืม
เอาไว้ก่อน
ทิ้ง
เต็มตัวเต็มก็บอด แต่เริ่มน่ากลัวตอนนี้
ไล ท์ แบบขึ้นไป
อีอ้วนมา
คอ แบบไม่กดเทค
ลานะอานอน โตโยแล้วก็ทาจิ
<laughs> คอ คีเทค เอ้ยขอให้นี่ดีกว่าคุ้มกว่าเยอะ ทราบดีกว่า
แต่เขาตัวไม่ได้นะเขาจับเหมือนนะ
ใช่
มา
ไม่ได้เอาข้อโซ
มา
โจมตีแวน เอ๊ะ
เจ็ดหมื่น
อันหนึ่งตีไม่เข้าตีไม่เข้า
เสียแต่ข้าง มันต้องตีอะไรหนึ่งไม่กูทบ
ดูท็อปไง ไว้บนไว้ล่างไว้ล่างไว้ล่าง ไว้ล่าง
มันต้องตีแวนดูท็อปตีอะไรก็ได้
เมื่อ unit นี้ boost นะ ดูการ์ดบนสุด
โอเคเมื่อ
แค่ boost เลย
เทคไม่รู้
ง่ายดี
ถ้าเกิดคุณบอร์ดมีอานอนลานะโตโยทากิ
โซบัสหนึ่ง
ถ้าวันนี้
หยิบ
พี่จี
จากนั้นเท่าไหร่ดีกว่ามีเอาบอร์ดบวกแล้ว
เช็คคี เช็คขึ้นเช็คไม่มี
เทคสี่
อ่ะนะ
เอ
ถ้าเกิดว่าคนนี้ถูกสับลงด้วยสกิลของ ไปที่ความเป็นเกตสาม
มังกรกระดูกน้ำตาล
เอาลานะ
ใส่แล้วเนี่ย
ความเป็นได
อ๋อ
ไอ้ยอ ฝั่งซ้าย
เฮ้ยมีอะไร
ขวา
แล้วก็หนี
ไปแค่นี้แหละ เฮ้ย ไม่ไล่เบอร์ตีให้หมี ตีแวน ไอ้นี้บอก5,000บอก
เข้าเหรอ
ไอ้นี้เป็นหมื่น
เป็นสี่
ครับนะ
เด็กสาว
แพ้เลยไงแพ้ไงมึงก็เฮ้
ใช่หรอ
ก็ไอ้นี่น่าจะ5,000แต่เห็นเอาได้5,000เป็นหมื่น
แวนไม่นี่แวนเคลียร์เออใช่
ใช่ไหม ผมเนี่ย พีจี ซ้อนชนะ60,000
อืม ไม่มี trigger ไปเกณฑ์หนึ่ง
ไม่ไหว
23อีกหนึ่งครั้ง
เออเอาไป
30,000อีกหนึ่งครั้ง
เอ้ย
ฮะ
30,000
เลยเสือ
ยังตัวนี้อยู่ตัวนี้กู ยังไม่ตัวนี้
มันบอกว่าคนอื่น
มึง
แถวหน้า
มึงก็เลย
อ๋อ
ก่อนว่าข้ามไม่ตีเข้าด้วย
ตอนหนึ่ง
จิ้มหนึ่ง
แต่
ห้ามกัดด้วยเกณฑ์หนึ่ง
กินหนึ่งห้ามกาด
เฉพาะคนนี้
กาดในแล้วมึงเลย
เออแต่ไม่สามารถเคยกาดไปได้เกณฑ์หนึ่ง 30,000
มันหมดความ
จิ้มคนไหน
เดี๋ยวมันหมดความ
นี่
โอเค คนนี้ปล่อย
มาไปกินเลย
ไม่ตกพลิก
ตีแวน15 15บวก15 30,000 30,000แชร์30,000ให้นี่
คันเส้นกัดเหรอ
อันนี้20,000 25 25 30,000 55
55
เกณฑ์หนึ่งห้ามกัด
55ปล่อย เช็คฮิวทิกเกอร์ฮิวได้
เกือบไหลได้นะ ผ่าน
มันไหลตั้งแต่
เล่นเจอ
เล่นเด็กเหลืองไปแต่
คำว่าเกือบไหลน่ะมันไม่มีจริง ไหล
อันนู้นก็มาลงว่า
ไข่ดิ
น่ากลัวจังเลย
ข้างบนเลยข้างบนข้างบนเลย
คอ
ข้างบน
บันหนึ่ง คอ จั่วโอ้โหจั่วได้ห้อยมาก
โอ้ย คนที่จับไว้
อันนี้กลายเป็น9เอ้ยอันนี้กลายเป็น9ต้องเล่นดวงละ 9,000 9,000 อันนี้15
ใครตีเกิดมาดิ
18ตีแวน
33
อยู่ในนี้เข้าโซ จิ้มน้องคนนี้ คนนี้กลายเป็น17
จะบอกที่อะไร
น้องคนนี้17ยี่อันนะ17 20อันนี้กลายเป็น25โอเค25
บ่อย
ดูท็อป ไว้บน
ที่พลังเวน
เอ้ย
ผมว่าเขาจะเป็นอะไรที่น่าสำคัญนะ
เวลาไปเรียนพี่เล็กเรียนเด็กมาบอกพี่
ไปเลย
เรียนของผม
ยกก่อน
แต่บอกเลยนะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวจะมีโค้ชมาก็รอเดี๋ยวดูนะกันคนที่เก่งของแก
คอ
มันสาย
ใช่มันเป็นอะไรที่สำคัญมาก
ทิ้งมือหนึ่ง
แล้วเนื้อส่งมาโอ้โห
ซื้อมาไปแปด
ๆชิปเปิลไรเช็คฮิวไม่ได้
ดูได้
อ๋อฮิวได้ดีกว่าเห็นลืมเห็นตรงนี้
ตากูจะบอก
ฮิวพลังข้างนี้
หน้าว่าจะนึกปวดนะให้
เช็คเช็คเปิด ไม่มี
เออนี่เท่าไหร่นะ
15เอ้ยเดี๋ยวอันนี้
20,000
20,000
ไม่เข้า
น้อยก็พอ
อันนี้ก็ไม่เข้าเอาไง
เข้าแต่ข้าง
เอ้ย
ไอ้ก็หลุดตัวแล้ว
กาเพิ่มมีอะไรเกิดขึ้น
ตีใคร ไป
แต่ตีแวนไม่มีอะไรเข้า
คอสามดาวแล้วนับไปอย่างคนนับไป นับไปอันเดียว หาเราไปพอไป
เดี๋ยวจะกาดให้ดูเว็บแรกน่ะ
นี่ก่อนนี่ก่อน
แค่นี้ได้แค่นี้วะ
เอาไปเลยไอ้เหี้ยติ๊กเกอร์มึงเขากี่ใบ
หนาแบ่งได้สาม เลยไม่กล้าเสี่ยงเอาข้อนี้ไปก่อน ทีนี้ก็หนักบอกกัน
เย็นแน่โคตรแรง
13
ปลาบอก
PG
ไปสุดหล่อ
ให้มึงเก็บให้ไง
โอเวอร์ใส่หมีสักทีดิ
มือของก่อนสุดหล่อของยา
โอเวอร์ใส่หมี
มาเลย
จ
แสดงผลโอเวอร์
นจะโอเวอร์ก่อน โอเวอร์ทำไมกันวะ
ตัวหนึ่ง
เจอหนึ่ง
ตัวหนึ่ง คีย์ให้หนึ่งตัว คีย์ให้หมี คีย์ให้หมี ชนะบวกหมื่นยูหนึ่ง damage โอเค
ก็คือเอาทุก all in one trigger one
อันนี้ใบแรกนะ
อ่า
อีกสองใบดอ
เอ็นปิก
เอ็มปิก
อ่า
จัวหนึ่ง ฮิว
โอ้ยโคตรโม้เลย
ให้ใครเดิน
เอ็นปิก45,000ไอ้43
43,000เอ็มปิก
การเอ็มปิก
100 ล้านสองขีด
100 ล้านสองคีแชร์100 ล้านสองนี้
แต่นั่นได้คีย์เดียว
ที่เดียวนี่สองคี
เอามา
ตี
เช็ค
ผ่านเคียนนี้กูพอใจ
เจอจั่ว พอใจอะไร
กูฟื้นนะ
โอเวอร์ไปเดียวปืน
ได้เฮียได้ฟื้นไปกัน
ไม่ต้องไม่ดงไม่ดูแล้ว ลงมา เออกันนะ
มืออะไรวะเนี่ย
น้อง
มันก็ดีอะแต่ไม่มีตัวเด็ด
พี่
ติ๊กเกอร์ตีมีเยอะแยะไอ้เหี้ย
เขาอยากเล่นกูให้เอาเลย
โอ้ยหมดมือ
หมดมือแล้ว
กับสองแดม
อันนี้เป็นเล่นเองเอาเองเอาหมดโอ้ยโอ้ย
โอเวอร์มาก็ไม่ตายอะ
เฮ้ยไม่บอกอาจจะได้ย้ายของให้
ตี
ตีแวนเท่าไหร่
13เฮ้ยอันนี้เป็นอันนี้13 18อ่ะ18
โอ้โหเบาๆกูให้เลยหนึ่งครั้ง
เออ
โดโก้นี่
หยุดผมไม่ได้นะครับ
นี่เลี้ยงหรอละ กี่อะไร
อันนี้18 18บวกมีกลายเป็น
26
26
26
มันมี5,000จากแวนอีกปะหรือว่ามันอยู่
อันนี้ไม่ได้อันนี้อยู่แล้ว
28
เพราะคุณไม่เช็คที่ข้อ
เพราะว่ามันยัง
โอกาสการ
กาตี
ไอ้เหี้ยผมไม่ได้เช็คออกเลยพี่เหลืออยู่5ใบ
เจอทีแรก
หยิบสองใบนี้ขึ้น
แล้วคอสองใบ
ไม่คอก็ได้
ถ้าขึ้นคอนะ
นั่นหนึ่งนะ เอาใหม่ไหม
ถ้านางขึ้นแล้วมันครับพอ
มันบอกไม่เกิน
อันนี้ไม่เกิน
เลือกการไม่เกินสองใบ
อืม
ไม่เอาขึ้นไม่เอาขึ้นเลยก็ได้
เอาใบนี้ขึ้นดีกว่า
แล้วคอ
แค่ว่าอะไร นะว่าอะไรเนี่ยออฟตัส ใส่โค้ด ไอดอลบอย 100 บาทพนักงานถาม
บางทีเราอาจจะเทคโอเวอร์สด
โค้ชใหญ่
เอาลง
เฮียเพลงคุณ
แล้วก่อนก็พัดได้
skill
เรื่องหลังก็คือใหม่คุยได้
เอาตัวนี้นะ หยิบการ์ดเกรดสองที่มีชื่อแบบนี้ ออกมาจาก soul แล้วก็ rest ไว้อยู่หากเป็นการเอาออกมาจากใน battle phase ลุก
มันไม่คอพร้อมกันหรอวะ คอขึ้น
เขาคอใบเดียว
แต่มาครับแต่มาแล้วขึ้นสองมาครับคอสองนะ พี่ดูอ่ะดีๆ
เราไปเขาไม่ได้เราไปใส่ชุดเลย อะไรของนั้น
ไอ้ไม่เกินคือขึ้นมือ
หลอกขึ้นกายผมหลอกขึ้น
เลือกการ์ดจากบนมือคุณสองใบ
สองใบเนาะ
คอการ์ดเหล่านั้นลงเรีย
แต่ว่าคอพร้อมกัน
ต้อง call พร้อมกันเหรอ ถ้า call พร้อมกันก็อย่างนั้นก็ต้องเล่นอันนี้
ไม่ดิ
แป๊บนึงนะ
เล่นเอา
อันเนี้ยไม่เอาขึ้นต้องเอาอันเนี้ยขึ้นถูกแล้ว แล้วก็ call มา
ไอ้เนี่ยเข้าโซนไปก่อน
ไม่เอาอันนี้เข้าตัวไปก่อน เดี๋ยวเอางง
เดี๋ยวงง
เรื่องตรงนั้นก็ยังไง
อันเนี้ยแป๊บนึงอันเนี้ยอยู่นี่ อันเนี้ยอยู่นี่ อันนี้อยู่นี่ อันนี้อยู่นี่ rest อยู่แล้วเมื่อกี้บอกว่าจะหยิบตัวนี้ใช่ไหมมันต้องหยิบตรงนี้ถูกแล้ว
แล้วคอสองใบ
ไม่ได้ทำใช้สภาพนะ
พีจี
แต่ว่าที่มาเอาไปเรียก
ทำเด็กเปล่า
เด็กมัน rest บอกว่า พี่ไม่มี unit อยู่โอ้เฮียไม่ได้
พีจี
งั้น
ที่บันได
ต้องเล่นอย่างนี้ดีกว่า
มียูนิตเลยลง
แป๊บนึงเอาไหม
ได้
เอานี้ขึ้นแล้วก็คออย่างเงี้ยเหมือนเดิมเลยจบไม่มีอะไรแล้ว
เออ พีจี หยุดอยู่ไหม
หยุดไม่อยู่เอ้ยอย่าบอดเยอะเกินไปแล้วอ้า โคตรบอด
บอกอย่างนี้นะกลัว
เออ
ตกคิกอะไฟตรงข้าม
อันนี้ยืนเท่าไหร่
13
13
ปล่อยก่อน บอลแทนแล้วหมื่นจบเลย
มาเลย เข้ามาเลย เขาตกทิ้งเอาตกทิ้งเอาเรานี่ตกทิ้งนะ
มีอะไรให้เล่นหมดในดอก ไม่มีอะไร
เจ๊แยะไอ้เหี้ยตัวเล่น มองกระดูกมึงแล้วตัวนึง
ไม่ได้
ทีนี้เขาใส่
ขอให้มีโต
ห้ามเหลือเขาตัวไหน ไม่เอาไม่เอาตัวนั้นเลย ในท่าน
นี่กินนี่ตีเท่าไหร่
มันตี8,000แต่ไคลิมันบวก5,000ต่อยืนอยู่ที่คอลงมา เฮ้ย มันหยาม
คีนี่
แหวนออกก่อน เพื่อก่อน
ตีแวน13หนึ่งทิกบวก5,000
กาแบบหน้าด้านนะ ได้เดียวเข้า
คีพลังแวน
นั่นแหละจบ ฟอนต์ชี้จบแล้ว เนี่ย trigger เพิ่งจะมา
ไหลโอเวอร์ครับ
ใต้กอง